มาริซิโอ โปเช็ตติโน่ นายใหญ่เชลซีระบุ ไม่เคยกดดันกับการที่อาจจะถูกเด้งแม้แต่วินาทีเดียว พร้อมยกนิ้วชมคอนเนอร์ กัลลาเกอร์เช่นกันที่ทำผลงานได้โดดเด่นจนช่วยให้ทีมพิชิตคริสตัล พาเลซได้ มาริซิโอ โปเช็ตติโน่ผู้จัดการทีมเชลซียืนกรานว่า ตนไม่เคยรู้สึกกดดันว่าจะโดนไล่ออกเลย หลังล่าสุดเพิ่งนำทีมบุกไปชนะคริสตัล พาเลซ สามต่อหนึ่ง ถึงสนามเซลเฮิร์สปาร์คในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โปเช็ตติโน่ถูกดึงเข้ามาคุมเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ผลงานโดยรวมของทีมกลับน่าผิดหวังทั้งที่พวกเขาใช้เงินไปกับการเสริมทัพเยอะมากๆ จนทำให้กุนซือชาวอาร์เจนไตน์ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการโดนไล่ออกอยู่บ่อยๆ ผมไม่สนใจเรื่องข่าวลืออะไรทั้งนั้น ผมไม่สนใจเรื่องความตึงเครียด ความกดดันหรืออะไรก็ตาม เรารู้ดีว่าความจริงของเราคืออะไร และเราก็จะเดินหน้าทำงานกันต่อไป โปเช็ตติโน่ระบุ นายใหญ่แห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์กล่าวชมคอนเนอร์ กัลลาเกอร์กองกลางของทีมด้วย หลังจากเกมนี้กัลลาเกอร์ทำคนเดียวสองประตู เขาเป็นนักเตะที่เล่นด้วยความมุ่งมั่นอย่างมากเพื่อผลประโยชน์ของทีม เขาพยายามช่วยชดเชยจุดที่ผิดพลาดในทุกๆจังหวะ การมีนักเตะแบบเขาอยู่ในทีมถือเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ ผมดีใจแทนเขาและแทนทีมกับผลงานที่เกิดขึ้น แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ